FC Nissan Navara Black Edition 2.5 ตัว E ปี 2020 King Cab นะคะ ตัวนี้เกียร์ manual สีแดงดำ ใครสนใจ รอคอยอยู่บอกเลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปี และส่งรถสไลด์ฟรีนะคะทั่วประเทศ ใครสนใจรายละเอียดตรงนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ และเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปเลยค่ะ เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้อยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะ ที่เพชรยนต์ที่เดิมนะคะ วันนี้ก็อยู่สาขาหนึ่งนะคะ เห็นสภาพรถที่อยู่ด้านหน้าไหมคะ นี่คือสภาพรถที่ชงเสร็จใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลย น้องจ๊ะจ๋ารีบนำมารีวิวให้ดูนะคะ เอาใจ FC ของน้องจ๊ะจ๋ากันบ้างกับแฟนคลับนาวาร่าเนาะตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ราคาไม่แพง ใครรออยู่ ใครสนใจใครติดตามอยู่วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลย ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของ Black Edition นะคะ ตัว Navara เนาะ 2.5 E King Cab ปี 2020 นะคะ บอกเลยว่าราคานะคะไม่ได้แรงนะคะ ราคาของเรานะคะ อยู่ในกลุ่มกลางมาล่างนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบแล้วก็เช็คราคาในเว็บทั่วไปได้เลยนะคะ เปรียบเทียบราคากันได้เลยนะคะ ถ้ามาที่เพชรยนต์นะคะหนึ่งเลย สภาพรถเกรด A 2 ไมล์น้อยนะคะ 3 ราคาถูกถูกจริงๆนะคะ นี่คือสภาพรถที่พร้อมใช้งานแล้วนะคะ สภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะ ค่าตัวน้องก็อยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ จะถูกจะแพงนะคะ ก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะคะ แดงดำลงตัวนะคะ ดีไซน์สวยสุดๆนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ โลกลืมนะคะกระบะดีที่โลกลืมนะคะ ก็คือ Black Edition นะคะ body โครงสร้างเดิมใหญ่นะคะ แล้วก็การประหยัดน้ำมันก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้เปลืองมากสักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมความเดิมนะคะ คันนี้กันว่าใครอยากได้นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ารีบมารีวิวให้ดูก่อนใครเลยนะคะ ใครช้าบอกเลยไม่ทันนะคะ ไม่ทัน FC แน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะสภาพสวยเดิมๆนะคะ ไฟโคมหน้านะคะ สวยเดิมใหม่มากนะคะ สังเกตเนาะเพราะว่าไมล์ก็วิ่งไปเพียงแค่ 60,000 กิโลนะคะ 63,000 กิโล ไฟหน้า ไฟตัดหมอก ครบ สติกเกอร์สะท้อนแสงสีส้ม ทะเบียนนี้นะคะ3ทบเท่าคอละคัง 5824 ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ สีแดงสดใสสวยมากเลย นี่ใช้การรีวิวกล้องสดนะคะ สภาพสวยเกรด A มากนะคะ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกอไม้นะคะ ไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะคะ ถ้าซื้อไปเจอรับประกันรับซื้อคืนนะคะ การันตีการคัดรถเลย สภาพใต้ซุ้มล้อนะคะ หรือว่าคิ้วโป่งซุ้มล้อเป็นชุดแต่งพิเศษของ Black Edition มาพร้อมกับยางโตโยเหมือนเดิม ถ้าเป็นยางเดิมออกจากโรงงานก็ต้องเป็นยางโตโยนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ก็จะได้ในส่วนของล้อแม็กตัวพิเศษเลยคือแม็กอัลลอยสีดำนะคะ เท่สวยดุดันมากๆเลยคันนี้สวยจริงๆนะคะสภาพรถเดิมทั้งคันและไมล์น้อยนะคะบอกเลยชั่วโมงนี้ใครจะซื้อรถก่อนสงกรานต์ให้รีบตัดสินใจนะคะมีโปรขับฟรี 90 วันนะมีดอกเบี้ย 0% นานถึง 1 ปีนะคะตัวนี้คอย support และบริการลูกค้านะคะ สภาพรอบตัวรถนะคะคันนี้นะคะสติกเกอร์เดิมนะคะเป็นของติดตั้งจากโรงงานมาพร้อมกับทางในส่วนของบันไดทางขึ้นนะคะสีดำตัดกับแถบสีส้มนะคะส่วนฟิล์มนะคะตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานคือรถคันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วแต่ถ้าใครมาในคลิปนี้เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋านะคะจะติดกันศาสตร์ให้ฟรีเลยติดกันศาสตร์ให้ฟรีเลยนะคะลูกค้าที่มีรายได้ 17,000 บาทนะคะคันนี้เช่าซื้อคนเดียวได้เลย ลูกค้าเห็นนะคะว่าสภาพรถคันนี้นะคะคือเดิมทั้งหมดจริงๆนะคะเดิมทั้งหมดจริงๆก็คือนี่คือสภาพใหม่มากนะคะน้องจ๊ะจ๋าเห็นแล้วรีบ ขับออกมารีวิวให้ดูเลยมานะคะเพราะว่าต้องเอาใจ FC หน่อยเนาะเอาใจ FC คนที่ติดตามมานานแล้วก็ชื่นชอบนะคะในรถของบริษัทเพชรยนต์ซึ่งเป็นรถคัดเกรดแล้วก็รถสังเกตว่าจะสวยจะดูดีจะเดิมทุกคันนะคะลูกค้าพูดเสียงเดียวกันหมดนะคะว่าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเป็นรถที่ราคาถูกและสภาพดีมากนะคะราคาถูกสภาพดีมากเพราะว่า รถแต่ละคันนะคะเราจะ ขายตรงไปตรงมาไม่มีการบวกจากราคาป้ายสคบไม่มีการบวกราคาเพิ่มเติมกินลูกค้าแน่นอนราคาทุกอย่างตรงกับป้ายสคบหมดแล้วก็ ตรงกับเว็บไซต์นะคะออนไลน์สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะด้านหลังตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของกล้องถอยหลังนะคะกล้องถอยที่เปิดเป็นแบบพลาสติกนะคะโลโก้ Nissan ชัดเจนนะคะแล้วก็คำว่านาวาร่านะทะเบียนนี้ใครชอบนะคะราคาแค่ 469,000 บาทนะคะบอกเลยรีบตัดสินใจด่วนๆนะคะ มีจำนวนจำกัดชั่วโมงนี้หายากนะคะสำหรับ Black Edition นะคะชั่วโมงนี้หายากเพราะว่าเป็นรถสภาพดีสภาพเกรด A สภาพเดิมนะคะแล้วก็ liner นะคะสภาพ liner สังเกตว่ารถคันนี้นะคะสภาพเดิมแล้วก็ liner ไม่ได้ผ่านการบรรทุกหนักไม่ได้ใช้งานหนักเพราะว่า ใช้งานไปเพียง 63,000 กิโลนะคะถือว่าใช้งานไม่หนักแน่นอนและอีกที่สำคัญก็คือรถคันนี้นะคะเป็นรถป้ายแดงใช้งานมือเดียวด้วยนะคะสภาพรถนะคะรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะคะ สังเกตเลยสภาพเดิมๆนะคะ นี่น้องจ๊ะจ๋ารีบรีวิวให้ดูนะคะถ้าใครไม่เชื่อนะคะก็แนะนำให้มาที่เพชรยนต์เลยนะคะมาสัมผัสรถตัวจริงมาทดลองขับนะคะมาดูรถตัวจริงมาคุยเงื่อนไขรายละเอียดโปรโมชั่นและแคมเปญต่างๆที่ทางบริษัทและธนาคารนะคะ จัดไปให้เนาะสภาพรถคันนี้สวยมากนะคะ FC น้องจ๊ะจ๋ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยถ้ามีรถเข้ามาใหม่ๆแบบนี้น้องจ๊ะจ๋ารีบรีวิวให้ดูแน่นอนนะคะรับรองไม่ผิดหวังนะคะ รับรองไม่ผิดหวัง มาดูสภาพกันต่อเลยนะคะในส่วนของใต้คาซีฝั่งด้านขวานะคะด้านหลังล้อหลังนะคะลูกค้าสังเกตดอกยางนะคะทั้ง4เส้นนะคะดอกยางทั้ง4เส้นซึ่งเป็นยางปี 2020 ออกมาจากตัวรถนะคะ ยัง ดอกยางซึ่งวิ่งใช้งานไปเพียง 60,000 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้านี่คือรถคุ้มมากๆเลยนะ คุ้มมากๆเลย แล้วก็สภาพใต้ท้องรถนะคะ เดี๋ยวให้ดู แหนบนะคะเพลากลางต่างๆ ไม่มีการแก้ไข ไม่มีการดัดแปลงนะ แล้วก็ ตัวล้ออะไหล่นะคะ ตัวล้ออะไหล่นี้เดี๋ยวเราใส่ให้นะคะ วันที่ลูกค้ารับรถนะคะ เดี๋ยวเราใส่ให้ทุกคันแน่นอนถุงพ่วงมือแม่แรงนะคะ ได้ครบหมดเลยนะคะ เพราะว่ารถค่อนข้างจะเป็นสภาพเกรด A ไม่ว่าจะเป็นยางซึ่งปี 2020 มาพร้อมกับตัวรถ แล้วก็ได้ของออกจากโรงงานนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างเดิม body เดิมนะคะ รับประกันคุณภาพเลยใครได้ไปไม่ได้ บอกเลยว่า คุณภาพไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะไมล์ 63,000 กิโลได้ปี 2020 นะคะใครตัดสินใจไวคนนั้นได้ก่อนนะคะ คันนี้บอกเลย รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ ถ้าดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้วอยากให้ FC นะคะ ให้จ๊ะจ๋าโทรหาจ๊ะจ๋าให้จ๊ะจ๋าช่วยเหลือแล้วก็คอยผลักดันนะคะ ในการ เลือกรถนะคะ ที่ลูกค้าจะตัดสินใจออกรถฟรีดาวน์จะซื้อสดหรือว่ายังไงก็คุยกันได้นะคะเดี๋ยวไปดูนะคะ ภายในกันบ้างนะคะ สภาพภายในจะเป็นยังไงเนาะ มาดูนะคะในส่วนภายในตัวนี้นะคะ ได้คุมโทนสีดำทั้งหมดนี่คือดูภาพมุมกว้างนะคะ ลูกค้าสภาพรถเดิมนะคะ รถไม่ช้ำเลย นะคะ รถไม่ช้ำเลย เห็นกันชัดๆเลยนะคะจะๆเลยสภาพรถเดิมทั้งคัน นะคะ อะไรต่างๆนะคะ ปุ่มพับ กระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะคะเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพรถเดิมทั้งคัน พวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction 3 ก้าน คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็สามารถมองกล้องถอยหลังได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มาพร้อมกับแอร์อนาล็อก สภาพเครื่องเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ 6 speed นะคะ สภาพเกียร์ก็คือใหม่เนาะ ถุงหุ้มยังใหม่อยู่เลย เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถเจ้าของเดิมใช้มือเดียว แล้วก็วิ่งใช้งานน้อยมากนะคะ วิ่งใช้งานน้อยมากนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดที่เป็น FC น้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ติดตามมานานนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ ถ้าพร้อมจะออกรถในช่วงนี้บอกเลยว่าก่อนสงกรานต์นะคะ ราคารถยังถูกอยู่นะ ถ้าออกหลังสงกรานต์บอกเลยราคารถขึ้น นะคะ ราคารถเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะ ติดตามเพจติดตามช่อง YouTube ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ และเบอร์โทรน้องจ๊ะจ๋าจะทิ้งไว้ให้นะคะ ได้รถเกรด A นะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำและช่วยเหลือผลักดันทุกเคส ได้รถสวยๆ ใหม่ๆ ถูกใจ คุณภาพราคาไม่แพง คุณภาพสบายใจนะคะ ได้ความ อุ่นใจนะคะ ได้ความอุ่นใจและได้ความคุ้มค่านะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีนะคะจะ support ทุกท่าน อยู่ต่างจังหวัดนะคะ 77 จังหวัดในทั่วประเทศไทย เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนะคะ สภาพห้องเครื่องรถคันนี้สภาพจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลย เรามาชมสภาพห้องเครื่องยนต์นะคะ ไมล์วิ่ง 60,000 กันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นขนาดเครื่อง 2.5 เนาะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ แล้วก็สังเกตเลยว่าสภาพรถจะเดิมทั้งคัน เดิมโรงงานเลย เดิมโรงงานคือยังไงนะคะ ก็คือรถที่ไม่เคยชน ไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไร ไม่เคยโดนแกะ ไม่เคยโดนถอดเนาะ ตัวนี้นะคะดูกันชัดเจนได้เลยนะคะ สามารถตรวจสอบ story ได้เลย เพราะว่ารถก็เป็นปีแค่ 2020 นะคะ ก็แค่ปี 2020 แต่ว่าได้สภาพสวยสภาพใหม่แถมราคาถูกเกรด A นะคะ คุ้มค่าแน่นอน ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แน่นอนนะคะสำหรับรถ Nissan นาวาร่านะ เห็นสภาพเครื่องยนต์กันไหมคะ นี่คือสภาพเครื่องยนต์นะคะเดิมๆนะคะนี่สภาพเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีรอยแกะนะคะ สังเกตจาก อะไหล่ได้เลยนะ รอยสีแต้มไม้จากโรงงานยังอยู่นะคะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาของฝากระโปรงนะคะ ตลอดไปถึงฉนวนกันความร้อนนะ สภาพยังสวยใหม่หมดเลย รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ในการลูบนะคะ จะไม่มีบาดมือ จะไม่มีโป๊สีพ่นสีนะคะ อันนี้คือ ให้ดูกันชัดๆนะคะ ถ้าใครดูในคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครดูในคลิปแล้วนะคะ ไม่จุใจ ไม่เชื่อมั่น ไม่เชื่อจ๊ะจ๋าที่รีวิว แนะนำให้มาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันเลยนะคะติดต่อเข้ามาบอกว่าดูคลิปน้องจ๊ะจ๋ามาจะมาหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ ก็ request เข้ามาเลย ถ้าไม่ได้โทรนัดเนาะแต่ถ้าจะมาก็สามารถโทรนัดล่วงหน้าก่อนได้ หรือใครสนใจและชื่นชอบคันนี้ อยากจะจองล็อกรถจัดไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีจะรีบจัดไฟแนนซ์ให้เร็วที่สุด หรือจะจองซื้อสดนะคะ ก็จองเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลย ทักมาหาน้องจ๊ะจ๋าเอาเลขบัญชีล็อกไว้เลยนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดทำยังไง ก็ต้องจองล็อกรถมาก่อนนะคะ จะเปิด PO นะคะ เปิดไฟล์ฝากเซ็นต่างจังหวัดให้มี 14 สถาบัน คอยรับรองลูกค้าทุกอาชีพ เลยนะคะอ่ะวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ